คุณหนู นี่คุณหนูทำไมถึงนอนตรงนี้ล่ะ
จะให้ฉันทำยังไงล่ะ จะให้เธอนอนลำบากคนเดียวอย่างนั้นน่ะเหรอ น้ำมันน่ะมันก็หยดออกมาด้วยนะ บอกแล้วว่าให้นอนบนเตียงด้วยกันน่ะเธอน่ะไม่ฟังเลยนะ เธอเนี่ยดื้อไม่เคยเปลี่ยนเลยนะฉันก็เลยเออ ฉันก็เลยมานอนกับเธอตรงนี้
แต่แต่ว่าคุณหนูผมหลับไปแล้วนะ คุณหนูอย่าทำแบบนี้นะครับคุณหนูไปนอนเถอะ
ไม่เลยนะ ถ้าเธอดื้อฉันก็จะดื้อด้วย ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันจะนอนตรงนี้
อย่าทำแบบนี้สิคุณหนู คุณหนูฟังนะคุณหนูไม่สบายอยู่นะไปนอนเถอะครับผมจะนอนตรงนี้เอง
ฉันบอกว่าไม่ไปไงล่ะรากูฉันไม่ไป
คุณหนูคุณหนูไม่เข้าใจนะ ผมจะนอนกับคุณหนูได้ยังไงบอกมาสิคุณหนู
รากูเธอก็ โอเคเอาแบบนี้แล้วกันนะ นี่ฝั่งเธอ ส่วนนี้ก็ฝั่งของฉันนอนตรงนี้นะโอเคไหม ยังมีปัญหาอีกหรือเปล่าล่ะบอกมาสิมีไหม ฉันจะได้ไปนอนที่อื่นนะบอกมาสิว่ามีอะไรหรือเปล่าฮะ
เออไม่คุณหนูไม่ โอเคครับ ผมโอเคแล้ว
นี่ฟังนะบุญนะ วันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญมากๆในชีวิตของฉันเลย ถามมาสิว่าทำไมเดี๋ยวฉันจะบอก เพราะว่าฉันมาที่นี่เพื่อตัดผม ตัดผมให้หน่อยนะ เอาให้หล่อๆไปเลยนะเข้าใจไหม
อย่าห่วงเลยรูเปส วันนี้ฉันจะตัดผมให้แบบอมิตาบาจารเลย
อามิทาบเหรอ รออะไรอยู่แล้วเอาเลยสิ <laughs> นี่เอาหนังสือพิมพ์มาให้หน่อยสิ โอเค เอาล่ะ จัดให้ หล่อๆเลยนะแล้วก็เอาให้หล่อเป็นดาราไปเลยเข้าใจหรือเปล่า เอาเลยเอาเลยเอาให้เหมือนอมิตาบบัจจันเลย
ได้เลยได้เลย
เฮ้อ อืม
อ่า
เฮ้ย ตระกูลอากวานกำลังหาสะใภ้ อากวานนี่รวยมากเลยนะเนี่ย คนที่หาเจ้าสาวให้เขาได้เขาจะให้เงินตอบแทน บ้านเรามีเจ้าสาวอยู่คนหนึ่งนี่ ยังไงนะ กินนี้จะเป็นเครื่องมือให้เราได้แน่นอน เราต้องให้กินนี้ช่วยเรา เพื่อจะเอาเงินนั้นมาให้ได้ เราจะให้กินนี้ ไปเป็นเจ้าสาวของเขา แล้วเราก็จะได้เงิน
ดากูทำได้ดีมาก ประสบการณ์ก็ดีนะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เรามีตำแหน่งผู้จัดการส่งของว่าง นายมารับหน้าที่ต่อได้เลยนะ
โอเคครับ
ฉันให้วันละห้าร้อยโอเคไหม
ห้าร้อยเหรอ ท่านผมทำไม่ได้นะครับแค่ห้าร้อย
ก็แล้วแต่ ฉันไม่มีทางออกอื่นให้นาย
หลังจากที่หางานมานาน เราก็เจอแล้วแต่ว่าค่าแรงน้อยมาก เราจะหาเงินรักษาคุณหนูได้ยังไงนะ